ฮะไม่งั้นเนี่ยขุดต่อไม่ได้ครับเดี๋ยวดินถล่มใส่พวกเขาเวลาคลานหนีอะไรอย่างเงี้ยฮิวก็ช่วยด้วยนะไปเอาไม้ที่เตียงนะฮะแล้วก็ยกไปครับเตียงใครก็ไม่รู้ยกไปเฉยก็มีคนนึงครับชื่อคาเวนดิสครับมานอนกลางวันครับไม่รู้ว่าฮิวเนี่ยขโมยไม้จากเตียงเข้าไปนะฮะ <laughs> นอนปุ๊บเตียงหักตุ้มลงมาเลยอะไรวะเนี่ยฮิวก็แบบว่าเพื่อส่วนรวมนะแล้วสายๆวันนั้นเฮนรี่ก็เอากล้องมาให้ไบรท์ครับนี่ของขวัญจากแวนเนอร์เพื่อนเราไบรท์ก็จับกล้องดูว้าวแม่งตรงสเปคกับที่ขอเลยแบบนี้เราทำบัตรประจำตัวปลอมได้สบายละตัดมาที่แดนนี่ครับมือขุดเนี่ยก็ขุดไปได้ไกลครับก็มีการลากเชือกวัดด้วยนะเอาเชือกมัดจากด้านนอกเนี่ยถลายออกมาจนรู้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยขุดไปได้ไกลขนาดไหนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาคุยกันแล้วครับว่าแต่ละอุโมงค์เนี่ยไปถึงไหนกันบ้างแล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีการขุดกันพร้อมๆกัน3อุโมงค์ครับแต่ส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่อุโมงค์ของแดนนี่ฮะซึ่งขุดไปเนี่ยน่าจะเกือบถึงต้นไม้หลังตึกขังเดี่ยวแล้วครับอีกราวๆ15 เมตรบาเดตก็เลยใกล้แล้วสินะเอางี้ผมว่าเราจะเลิกขุดอีก2อุโมงค์แล้วก็ไปขุดอุโมงค์ที่แดนนี่ขุดดีกว่าจะได้ไวขึ้นเราจะรวมกำลังทุกคนไปขุดอุโมงค์แดนนี่แม็กก็เลยโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปบอกทุกคนให้แล้วทุกคนก็งงครับที่เห็นฮิวเนี่ยซื้อเหมามันครับมาจากพวกทหารครับซื้อมาเยอะเลยซื้อมาทำไมไม่รู้ครับผู้การแรมซี่ก็ถามพวกนั้นทำอะไรเนี่ยนายรู้ไหมแม็กที่เป็นสายข่าวก็บอกว่าขนาดผมยังไม่รู้เลยครับเห็นเขาทำงานทั้งคืนเลยมียามเฝ้าไม่ให้เข้าไปยุ่งด้วยนะปรากฏว่าคืนนั้นครับเราจึงได้เห็นฮิวเฮนรี่แล้วก็เพื่อนของเขาชื่อกอฟที่อยู่ในห้องเก็บของเนี่ยทำอะไรกันบางอย่างครับเหมือนสกัดอะไรกันบางอย่างฮิวเนี่ยก็มีชมด้วยนะว้าวเฮนรี่ก็เอานิ้วจิ้มชิมด้วยว้าวกอฟก็ลองด้วยว้าว <coughs> แต่มีไอด้วยนะฮะสุดท้ายครับก็ทำเสร็จใส่แบบขวดใหญ่เลยนะฮะก็เทกินอีกทีครับฮิวก็ลองก่อนเลยว้าวเฮนรี่ก็ลองเป็นเบอร์2นะฮะว้าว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 กอฟก็ลองต่อคนสุดท้ายจิบไปว้าว <coughs> ปรากฏว่าพวกเขาสกัดเหล้าจากมันสำปะหลังครับโอ้ยทำได้ยังไงวะเนี่ยแล้ววันต่อมาฮิวก็จุดถังระเบิดครับที่ถังขยะปุ้งแล้วก็ชักธงชาติอเมริกาขึ้นครับแล้วก็เป่าขลุ่ยพร้อมกับเฮนรี่กับกอฟครับที่เป็นคนอเมริกันเดินขบวนกันครับปรากฏว่าวันนี้คือวันปฏิวัติของอเมริกาครับวันที่4 กค.ก็เลยร้องเพลงเดินขบวนกันพวกเขาเนี่ยเดินไปที่หน้าเรือนหอของบาเรตที่เป็นคนอังกฤษครับซึ่งเชิญพวกอังกฤษไปดื่มฟรีครับจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เป็นการปฏิวัติไล่พวกอังกฤษออกจากอเมริกาไปครับเคยมีสงครามอะไรอย่างนี้นะแต่การชวนเนี่ยก็เหมือนเป็นการสร้างมิตรภาพนะฮะเพราะตอนนี้พวกเขาก็เป็นพวกเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยไปดื่มเหล้าตามคำชวนของฮิวกับเฮนรี่ครับแบ่งเหล้ากันอย่างสนุกสนานเอาไปกินฟรีกินฟรีแต่ละคนก็แบบแดกกันเพลินเลยนะฮะฮิวก็ถามว่ารสชาติเป็นไงเหรอท่านบาเลตก็ยังงงโอ้โหแม่งสุดไม่เคยกินเหล้าขนาดไหนอร่อยขนาดนี้ตั้งแต่สงครามเลยฮิวก็ยิ้มหลังจบสงครามเนี่ยผมน่าไปทำร้านเหล้าเนาะ <laughs> คุยกันแบบขำๆครับโดยที่พวกทหารเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามอะไรเลยนะเหมือนจะเป็นคุกที่เข้มแต่แม่งไม่โหดอย่างที่คิดนะปล่อยให้ทำอะไรกันได้ตามใจชอบเลยแต่ครับแต่จังหวะนี้ครับทุกคนกำลังฉลองกันเพลินๆทหารมันก็สงสัยเว้ยว่ามีอะไรอยู่ในเรือนนอน105ซึ่งเป็นเรือนนอนที่มีการขุดอุโมงค์ใต้ เตาผิงครับทหารก็ไปค้นกันตามปกติแดนนี่ก็ไปแจ้งบาเรตครับทหารไปค้นที่เรือนนอน105ครับบาเรตก็บอกว่าไม่ต้องตื่นไปมันค้นเป็น10 รอบแล้วก็ไม่เคยเจออะไรนี่อย่า panic นะแดนนี่ก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับไม่เจออะไรครับแต่เว้ยตอนที่กำลังจะกลับครับไอ้แวร์เนอร์ครับไอ้เฮ่มันรอเพื่อนทหารออกไปจากห้องครับแล้วมันก็ไปแอบจิบเหล้าที่เฮนรี่เนี่ยเหลือไว้ให้ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันแล้วไงแวร์เนอร์เพื่อนรักกันนะแล้วทีเนี้ยแวร์เนอร์มันดันทำเหล้าตกครับเหล้ากระจายลงพื้นแวร์เนอร์เนี่ยก้มดูที่พื้นปรากฏว่าพื้นใต้เตาผิงเนี่ยเหมือนมีรอยครับที่น้ำเนี่ยสามารถไหลลงไปได้ครับมันเลยลองราดเหล้าลงไปครับปรากฏว่าน้ำมันซึมลงไปจริงๆแวร์เนอร์ก็เลยตะโกนพูดภาษาเยอรมันภาษาเยอรมันทหารอีก2คนก็เลยมาครับมาช่วยกันยกเตาออกแล้วก็เจอกระเบื้องที่เหมือนแบบเป็นรอยแบบดึงขึ้นไปได้แม่งก็ดึงกระเบื้องออกมาครับจนพบรูที่นักโทษขุดหนีเอาไว้ครับผู้คุมเลยเป่านกหวีดปี๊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 ดแม็กที่อยู่ด้านนอกปะโถมันเจอหนึ่งหลุมแล้วเหรอเนี่ย
ทหารก็วิ่งไปเรือนนอนนั้นกันครับไปล้อมกันเต็มเลย
ทุกคนก็เซ็งกันแล้วครับแม่งเอ้ยเสียไปหนึ่งหลุมแล้วสินะเวรจริงๆแต่ไม่ใช่หลุมหลักนะยังโชคดีแล้วที่พีคครับจังหวะนั้นไอ้ครับที่กำลังเสียสติพอรู้แบบนั้นเนี่ยก็รู้สึกสิ้นหวังครับเขาคิดว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะได้ออกจากคุกนี้ครับคงจะโดนตรวจเจอหมดทั้ง3หลุมแน่ๆเลยเขาก็เลยฉวยโอกาสนี้ครับที่ทหารเนี่ยไปออกที่เรือนนอน105ไปที่รั้วคิดจะหนีออกจากที่นี่ไปที่คุกนี้ครับตอนนี้แหละฮิวเนี่ยเห็นพอดีก็เลยโยนแก้วทิ้งครับจะวิ่งไปห้ามไอ้เฮ้ยไอ้จะทำอะไรวะแต่ไม่ทันครับไอ้วิ่งออกไปเลยครับไปปีนรั้วลวดหนามครับก็มีทหารเห็นครับวิ่งตามไอ้ไปจะยิงไอ้ครับฮิวก็พยายามช่วยกระแทกใส่ทหารอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงทหารก็ตีฮิวร่วงครับแต่หลังจากนั้นไอ้ครับระหว่างที่ปีนจะหนีพวกทหารบนป้อมยามก็กราดยิงใส่ไอ้ครับปัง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 โอ้โหไอ้ไม่รอดครับตัวพรุนเลยฮะเดดคารัวลวดหนามฮิวเห็นเนี่ยก็เสียใจมากโถไม่น่าเลยเพื่อนแล้วฮิวเนี่ยก็ไปหยิบหมวกไอ้ครับก่อนจะเดินออกมาฮิวเดินไปหาบาเรตครับท่านครับท่านต้องการข้อมูลอะไรเหรอผมมาบอกท่านว่าผมจะออกไปคืนนี้นี่แหละบาเรตก็ตอบว่าได้เดี๋ยวไปคุยกันแล้วพวกผมก็เหมือนกันพวกผมจะขุดอุโมงค์ที่เหลืออีกแบบหามรุ่งหามค่ำกันไปเลย เราจะรีบออกไปจากที่นี่กันทุกคนเสียใจกันหมดครับที่ไอซ์ตายนะครับก็นั่นแหละครับคืนนี้เองครับพี่ฮิวแกก็ลงมือแหกค่ายนี้แล้วล่ะครับโดยแกย่องๆแล้วก็หมอบคานต่ำไปตรงกลางระหว่างป้อมหอคอย2ป้อมที่เป็นช่องโหว่นั่นแหละซึ่งทหารแม่งก็ไม่เห็นจริงๆนะฮะแล้วแกก็ใช้กรรไกรตัดรั้วลวดหนามก็สามารถหนีออกไปจากค่ายนี้อย่างง่ายดายครับไปคนเดียว work จริงด้วยเว้ยไม่ต้องขุดอะไรเลยครับแต่ครับแล้วบ่ายๆวันนั้นทหารก็จับตัวฮิวกลับมาที่คุกครับเอ้าฮิวก็แบบว่าพยักหน้าให้บาเรตครับอารมณ์เหมือนรู้กันทหารเยอรมันก็บอกว่าขังเดี่ยวฮิวก็ได้สบายอยู่แล้วก็เดินไปเองเลยครับที่ห้องขังเดี่ยวแอชลีย์ก็แหมไม่คิดเลยว่าพวกนั้นจะจับเขาได้เร็วขนาดนี้บาเรตก็พูดว่าเขาไม่ได้โดนจับหรอกแต่เขาตั้งใจ <laughs> ฮิวก็โดนพามาขังที่ห้องเดิมครับนั่งลงอย่างสงบสรุปว่าแผนเนี่ยสำเร็จนะครับฮิวสามารถไปดูพื้นที่ที่หลบหนีให้บาเรตได้ครับเหลือเพียงแต่ออกจากห้องขังเดี่ยวห้องนี้แล้วก็เอาข้อมูลไปบอกพวกบาเรตแค่นั้นเองครับแล้วหลายวันต่อมาครับระหว่างที่แดนนี่ขุดอุโมงค์หนีอยู่นั้นครับดินก็ถล่มลงมาใส่แดนนี่ครับแดนนี่ก็ตะเกียกตะกายออกมาวิลลี่ก็บอกว่าเฮ้ยแดนนี่ไม่เป็นอะไรนะแดนนี่ก็พูดสวนเออยังสบายดีแล้วก็เหมือนจะลงเอยแค่นี้นะแต่เปล่าเลยครับแดนนี่พี่แกสติแตกครับเลิกขุดอุโมงค์ครับแล้วก็ออกมาจากเรือนนอนแกจะหนีออกจากเรือนนอนเดี๋ยวนั้นเลยครับจะหนีออกจากค่ายเลยครับเดือดร้อนถึงวิลลี่ครับที่ทำงานขุดอุโมงค์ด้วยกันเนี่ยต้องมาห้ามเป็นการใหญ่นายออกมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวโดนจับได้หรอกแดนนี่ก็ตอบฉันไม่ไหวแล้วว่ะฉันจะออกไปจากรั้วนั่นวันนี้เลยไม่คงไม่ขุดมันแล้วจังหวะนี้แดนนี่ก็ยอมรับกับวิลลี่ครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนกลัวที่แคบครับกลัวความมืดแต่ที่ทำไปเนี่ยก็เพราะฝืนใจทำเอ้า แล้วแดนนี่ก็รั้นนะจะไปให้ได้วิลลี่ก็แบบต่อยเตือนสติแดนนี่ไปทีนะครับคิดดีๆนะแดนนี่ถ้านายโดนจับได้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเวลาออกไปเนี่ยฉันจะอยู่กับนายเองฉันจะดูแลนายเองกล่อมแดนนี่ครับจนแดนนี่เนี่ยเข้าใจกลับเข้าไปเรือนนอนเพื่อไปขุดอุโมงค์ต่อครับเวนขุดมาต้อง17อุโมงค์กลัวที่แคบซะอย่างนั้นซึ่งจุดอื่นๆเนี่ยก็มีการซ้อมกันด้วยนะครับนักโทษแต่ละคนที่จะหนีเนี่ยก็ใส่ชุดที่ได้เนี่ยมาคุยซ้อมกับแม็กเป็นภาษาเยอรมันครับถ้าโดนทหารทักข้างนอกต้องคุยยังไงตอบยังไงซักซ้อมกันแบบเข้มเลยนะฮะต้องหัดคุยภาษาเยอรมันกันด้วยแล้วก็พีคครับมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่เกิดขึ้นกับไบร์ทครับนักปลอมแปลงข้อมูลวันนั้นเองดูเหมือนสายตาของเขาเริ่มจะมองเป็นภาพเบลอมองอะไรไม่ค่อยเห็นครับไบร์ทเลยลองทดสอบตัวเองดูโดยการไปที่ห้องแล้วก็เดินไปที่ริมหน้าต่างเอาหมุดเล็กๆวางไว้ตรงหน้าต่างกลับไปที่ประตูแล้วก็เดินกลับมาเก็บครับปรากฏว่าตาเขามองไม่เห็นจริงๆครับทีนี้เฮนรี่ก็เข้ามาไบร์ทก็ตกใจมาแล้วเหรอเฮนรี่นี่นายดูชุดฉันสิสวยไหมเฮนรี่ก็ตอบว่าสวยสิแล้วชุดฉันล่ะเป็นยังไงไบร์ทก็ตอบว่าสวยสาดซึ่งจังหวะนี้เฮนรี่เขาเองก็พอจะรู้จากข่าวลือมาบ้างแล้วล่ะครับว่าไบร์ทเนี่ยมองไม่เห็นครับ สงสัยจะจริงแฮะและไม่นานบาเรตก็ตามเข้ามาซึ่งบาเรตเนี่ยก็มาแจ้งข่าวร้ายให้ไบร์ทได้ทราบครับไบร์ทนายหมดสิทธิ์ที่จะแหกคุกนี้ออกไปด้วยกันแล้วนะถ้าไปด้วยเนี่ยนายน่าจะเป็นภาระคนอื่นเพราะตานายมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ข่าวนายกระจายไปหมดคุกแล้วบาเรตรู้ครับทำหน้าเศร้าไบร์ทก็ตกใจอารมณ์ฮะผมยังมองเห็นดีนะครับใครบอกว่าผมเป็นแบบนั้นเนี่ยไร้สาระสารเลวจริงๆบาเรตก็เลยไหนนายเห็นประตูไหมเดินมาที่ประตูสิไบร์ทก็บอกว่าสบายครับบาเรตเนี่ยก็ยื่นขากันไว้ครับปรากฏว่าไบร์ทเนี่ยเดินไปที่ประตูแล้วเขาไม่เห็นขาของบาเรตครับสะดุดขาบาเรตล้มครับบาเรตเนี่ยรีบพยุงไบร์ทขึ้นมาที่เตียงเลยคุณพยายามได้ดีแล้วล่ะแต่นี่มันเสี่ยงเกินไปคุณคงเข้าใจนะแต่ทีนี้เฮนรี่ก็ลุกขึ้นมาครับพูดอาสาว่าไม่ว่าจะเป็นใครในนี้ก็อยากจะร่วมออกไปจากค่ายนี้กันทั้งนั้นนี่ครับขนาดตัวคุณเองเนี่ยยังโดนหมายหัวไว้เลยถ้าหนีอีกคุณจะโดนเก็บนี่ใช่ไหมคุณบาเรตบาเรตก็ยืนนิ่งครับไม่รู้จะพูดยังไงทีนี้เฮนรี่ก็เลยเอาเป็นว่าผมจะดูแลเขาเองผมจะไม่ให้เขาเป็นตัวถ่วงเด็ดขาดในการออกไปครั้งนี้บาเรตก็เลยโอเคเฮนรี่ถ้าเขาทำให้เราหนีไปไม่ได้ก็เพราะคุณนะโปรดจงจำเอาไว้ดูแลเขาให้ดีแล้วกันเฮนรี่ก็รับปากครับผมไบร์ทเนี่ยน้ำตาคลอเลยขอบคุณมากนะเฮนรี่ เฮนรี่ก็บอกว่าสบาย ผมจะพาคุณออกไปเอง ซึ้งในน้ำใจเพื่อนเลยครับไบรท์ก็หลายวันต่อมาครับฮิวก็โดนปล่อยตัวมาจากห้องขังเดี่ยวแล้วครับเอาแล้วเว้ยออกมาอย่างสง่าแล้วฮิวก็เอาข้อมูลพื้นที่หลังจากคุกเนี่ยไปบอกบาเรตแล้วครับว่ามีอะไรตรงไหนบ้างเส้นทางหนีอะไรอย่างเงี้ยบอกหมดเลยครับซึ่งหลังจากบอกเรียบร้อยเนี่ยก็เป็นคืนนี้แหละครับที่จะหนีกันครับเพราะบาเรตเนี่ยรอแค่ฮิวคนเดียวครับอุโมงค์ขุดเสร็จแล้วก็พร้อมกันแล้วครับสำหรับการแหกคุกครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ตกดึกครับเข้าสู่ช่วงระทึกยามก็เปิดไฟสปอตไลท์ส่องไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีดูความสงบก็นักโทษส่วนใหญ่เนี่ยก็มาออครับทยอยกันมาที่โรงนอนที่ขุดเตรียมที่จะหนีกันนั่นแหละครับโรงนอน104รอเวลา 3 ทุ่มปิดไฟนอนครับนอนเตียงบ้างยืนบ้างมาเช็คชื่อกันหมดเลยนะฮะคนที่จะหนีแดนนี่ก็ standby อยู่ในอุโมงค์กับวิลลี่ครับนั่งเกรงเลยนะฮะฮิวเนี่ยมาอยู่ในอุโมงค์แล้วนะครับนั่งรออยู่ต้นทางปากทางออกตามคำสัญญานะครับว่าจะได้ออกคนแรกทีนี้บาเรตก็มาถึงเรือนนอนครับซึ่งแน่นอนล่ะครับเขามีสิทธิ์เป็นคนแรกๆที่จะได้ออกไปจากที่นี่แคทวิกก็พูดโชคดีนะครับบาเรตก็จัดไปบาเรตก็ลงไปที่หลุมครับโดยมีแม็กกับแอชลีย์ตามลงไปวิธีที่แต่ละคนจะไปเนี่ยก็จะนอนรางเลื่อนครับแล้วก็เอาพลั่วเนี่ยเขาให้สัญญาณให้คนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยดึงไปครับดึงเชือกไปถลายไปตามทางแต่ทีนี้จู่ๆแดนนี่อาการกำเริบหนักครับกูไม่ไหวแล้วเว้ยกูต้องออกไปสูดอากาศหายใจพี่แกเนี่ยไปนอนรางเลื่อนครับแล้วก็ตะกุยตะกุยดินครับกลับไปที่ต้นชางเฉยก็ไปป้ากับบาเรตครับที่เข้ามาบาเรตก็จับแดนนี่ไว้เฮ้ยจะไปไหนนายเป็นอะไรแดนนี่ก็แบบว่าเรื่องของผมนะผมเป็นคนขุดที่นี่ผมจะออกไปตอนไหนก็ได้บาเรตก็งงวิลลี่ก็เลยบอกว่าคุณไปก่อนเลยครับบาเรตเดี๋ยวยังไงผมจะไปตามเขาออกไปเองแล้วบาเรต